หันหลังเข้าไป เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยนั่ง มือนี่จับนี่ มือนี่เดี๋ยว เดี๋ยวมือนี่จับนี่
ไม่ถนัด
เดี๋ยวมือนี่จับมาไกลๆก่อน มือนี่อ่าได้
จับมันนี่ไม่ได้
ขาหลังเหยียบ ขาหลังเหยียบ เหยียบขาหลังเหยียบเลย อ่ะหนักมา เบื่อเป็นวัดนะ เป็นวัดตื่นเช้ามาเป็นวัดพืชวัด
ซื้อยาไปกินซะ
เอาตัวเองไปไหนไม่เหยียบมาเหยียบของเขา
ก็แต่มันเหี้ย
นั่งดีๆเวลานั่งมันเต็มตูดไปละ
ไม่ถนัดนี่
นะก็เหยียบ ก็บอกให้เหยียบอ่ะเหยียบเหยียบอันนี้เราก็กระตอดขึ้นไปที่นึง ตอดนี่จับนี่เดี๋ยวอันนี้ อ้าว เต็มตูดยัง
เจ็บแล้ว
ถนัดยัง
อืม
ฮะ ถนัดหรือยัง
อ้าวพอ
อ่าไปนะโมโตเต้ตอนนี้
ตัวตัวจะเป็น เกี่ยวหุงข้าวยัง
กูอาจารย์ จะเอาเล่มไหนเนี่ยมีสามสี่เล่มเนี่ยจะเอาเล่มไหน
อืมริมไหนก็ได้
เอาเล่มไหนก็ได้หยิบมา
คือกันมั้ย
ฮะคือ
คือกันมั้ย
คือไหมล่ะ ฮะ
จักเดียว
อ้าวเอานี่ท่าน พา พาตั้งนะโมสามจบหนึ่ง นะ พาตั้งนะโมสามจบหนึ่ง ว่าได้ไหม
อืม
อ้าว นะโมตัสสะ
ลืมหมดแล้ว
ว่าตาม